อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ ทุน เก้าพัน อันนี้ขอ ทุน เก้าพัน ขอสัก หมื่นสองพัน ได้ไหม ขอสัก หมื่นสองพัน ได้ไหมถุงนี้ แต่พี่ทวีไม่สบายใจได้เลยครับอะไรไหมฮะ นี่ องค์นี้องค์เดียวก็เกินแล้ว ถ้าใครบอกว่านะสมเด็จโตไม่สร้างพระ พิมพ์อื่นคุณเอานี้ดูเป็นตัวอย่างเลย นี่ นอกจากอันนี้ที่ว่าคุ้ม นะครับ อย่างเงี้ยสมเด็จ หลังตาโล่เนี่ย โทษนะครับเพื่อนๆ ถาดมีก็เต็มใส่ไม่ได้ สมเด็จหลังตาโล่เนี่ยพร้อมเลี่ยมเนี่ยยังไงก็องค์ละเอาแต่สองพันนะ
อืมเอาแค่องค์ละสองพันพอ
เอาแค่องค์ละสองพันเนี่ยหกพันเนี่ย แปดพัน องค์นี้ประเมินค่าไม่ได้ นะนี่ตาแผ่นดินนะครับ แอดมินเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแก้นะอันเนี้ย หมื่นหนึ่งละ วัดดักขนน โอ้พี่ทวีผมบอกนะอันเนี้ยนะผมลืมไปด้วยว่าอยู่ในถุงนี้
อืม
เพราะผมกำลังวิจัยสมเด็จวัดดักขนนอยู่ แล้วองค์เนี้ยเป็นองค์ที่มันถึงยุคจริงๆอ่ะดูดูเม็ดมวลสารข้างในดิ
อืม
เนี่ยคือดักขนนที่
ยุคแรก
ที่หยิบมาแล้วมั่นใจว่าเนี่ยขี้ปู่สุกเสกเพราะคงมากะพีเสก
อืม
เนื้ออย่างกับวัดเกตชัยโย เนี่ยคือดักขนนที่หยิบมาส่องแล้วคือดักขนนจริงๆ
อืมเนื้อหา
ที่อายุเป็นร้อยปีจริงๆอ่ะให้พี่ทวีไปละ
อ่าเนื้อหา
ที่เด็ดคืออะไร ขุนแผนกูอากาชาย
อ๋อวัดกระชายสุพรรณ
นี่ใครที่ดูบ้านกลางไม่เป็นเอานี้ไปดูเนื้อเป็นชั้นแบบเนี้ย
เหมือนบ้านกลางเด๊ะ
กับกับยุคเดียวกับบ้านกลางนะครับนี่
ใช่
ใครที่ดูบ้านกลางไม่เป็นเนี่ยเอาเนี่ยไปดูบ้านกลางพ่อโตบางกระทิงเนี่ยขุนแผนกูกระชายแล้วที่คืออะไร หน้าเทวดายิ้มแป้นเลย
อ่า องค์หนึ่งก็หลายพันแล้ว
คือคือปกติเจออะไม่ใช่หน้าเทวดา
อ่า
แต่สององค์เนี้ยหน้าเทวดายิ้มแป้นเลย
ทุกวันทุกวันนี้องค์หนึ่งอย่างต่ำๆก็องค์ละสี่ห้าพันแล้ว
นี่ แล้วนี่คนละพิมพ์ด้วยเนี่ยอันนี้มีซุ้มอันนี้ไม่มีซุ้มซุ้มโค้งอันนี้ซุ้ม
อ่า
เนี่ยประตู ใช่ นะแล้วนี่คือพิมพ์หน้าเทวดาอามอะไรมันแช่มช้อยเลย
อืม
เนี่ยใครที่ดูขุนแผนบ้านกลางไม่เป็นให้ใช้เนื้อดินกู่วัดกระชายเป็นที่ตั้ง
เนื้อหาแบบเดียวกันแล้วพระกู่วัดกระชายจะต้องลงทอง
โอ้พี่ทวีต้องบอกว่า อ้าวไม่เป็นไร คือที่ผมไลฟ์เนี่ยผมจะอธิบายเพื่อนๆจะได้ประสบการณ์ไปด้วยแอดมินแต่อันนี้ไม่ใช่ เก้าพัน นะลูกเอาพี่เท่าไหร่ สองหมื่นสองพัน ใช่ไหม
หมื่นสอง
เอา หมื่นสองพัน อ่ะแก้ด้วยนะครับ ผมต้องถามเซียนนะคมประแถนนะแคนปฐม ที่ไหน
พระทองวรมุต
พ่อทองวัดละมุดนี่มีเซียนนะนี่หลังจานด้วย พ่อทองวัดละมุดก็คือ อาจารย์ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลังจานด้วย นี่พุทธอัง วัดละมุดมาแล้วครับโอ้โห คอมเมนต์มาไปแล้วสวยด้วย เก็บไว้สักองค์ได้ไหม เอาทีเด็ดไฮไลท์ซุปเปอร์ไฮไลท์คืนนี้ก่อน พี่อิทธิพลไม่อยู่นะถ้าพี่อิทธิพลอยู่ไลฟ์ผมนี่คือ หลวงพ่อศิลป์วัดรางวาน แล้วยันหลังเนี่ยยันอะไรรู้ไหม นะหลังยันณลือชาด้วย ดูพระท่านก็ดูพระปู่รอดบางน้ำวนเหมือนกัน เป็นหลานแท้ๆพ่อม่วงวัดบ้านทวน นามสกุลคงศิลป์ พ่อศิลป์วัดรางวาน พอเปลี่ยนวัดใต้ส่งท่าน นะมาเป็นเจ้าอาวาสวัดรางวานตอนก่อนวัดรางวานยังขึ้นอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรี พ่อศิลป์เป็นคนปลุกเสกเหรียญพระแท่นเหรียญนี้ด้วยนะน้อยคนที่จะรู้นะ
อืม
พ่อศิลป์เนี่ยเป็นคนเสกเหรียญพระแท่นเหรียญนี้ด้วย นะครับพระท่านเนี่ยท่านสร้างเหรียญปีสองสี่เจ็ดหนึ่ง สร้างพร้อมกับเหรียญปู่รอดและบางน้ำวน ต้องบอกว่าเหรียญหล่อพ่อศิลป์รางวานตัวจริงๆแล้วไม่ได้ใช้แบบนี้นับองค์ได้อันนี้เลี่ยมทองพร้อมแขวน ครับขอบคุณครับเนี่ยนั่งดูแล้วคุณแคปหน้าจอแล้วก็นะแคปหน้าจอไว้แล้วก็เขียนชื่อไว้ในโทรศัพท์วันละร้อยองค์คุณก็รู้จักพระร้อยอย่างครับ
อืมใช่
โหต้องบอกอันนี้สวยจริงอะ ไม่ได้แขวนเลยจริงๆเพราะศิลป์วัดรางวาน หายากเป็นเหรียญหล่อที่สมัยก่อนไปเล่นเป็นพระเงินบางคาน นะสมัยก่อนไปเล่นเป็นพระเงินบางคานศึกศึกนี่บางคานเลย
อืม
ครับ
เอาไปยัดเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานกัน
นี่ใช่ประหยัดพระเงินบางคานกันนะฮะ พงตึกบางคนไม่ได้อยู่ไหนนะพงตึกก็แค่เลย รางวานไปหน่อยเดียว
ใช่
พงตึก
สถานโบราณพบ
สถานโบราณพงตึกก็มีพระที่มีพระทวา
เป็นพระกุ
ใช่ครับเป็นหลานพ่อม่วงบ้านทวน ถ้าท่านทำพี่รอดแขนพี่รอดนิ้วนะ
อืม
ทำแหวนพี่รอดเหมือนกัน
อืม
นะดูเหรียญท่านยังไงก็ดูเหรียญปู่รอดบางน้ำวนอย่างนั้นนะสร้างนะฮะ ไล่เลี่ยกัน
การ
เหมือนกัน
ใช่
นี่สองนาที
การการ การ
เห็นสภาพไม่ถึงพระเงินบางคานเลยครับนายก อ้าว ราคาแรกมาเวลาเดิน นี่ใส่ค่าทองใช่ไหมฮะ เอาว่าเหรียญพ่อศิลป์รางวานเนี่ยไม่สวยไม่สวยแท้ๆก็ต้องมีสองหมื่น โอ้โหพ่อศิลป์รางวานนะว่าตัวเปล่าเนี่ยใครมีสภาพเนี้ยสามหมื่นผมซื้อแล้วกันเอา
อืม พระเล็กกระทัดรัด
แล้วเป็นพิมพ์จอบด้วย
อ่าใช่
อ่าเป็นพิมพ์จอบนะครับคือพระราชบุรีเนี่ย ถ้าคุณเก็บได้สวยเนี่ยคุณสุดยอดแล้วเพราะพระราชบุรีไม่ค่อยมีสวย คุณเก็บได้สวยถือว่าสุดยอดแล้วพระราชบุรีไม่ค่อยมีสวยฮะ โอ้โห ต้องบอกว่า
ผิวเดิมมากเลยนะ
เดิมสุดๆไม่ได้ไม่ได้แขวนท้ายเลยอันนี้
ขยายให้พี่เขาดูเปลือกเปลือกผิวหน่อย นี่
ไม่ถ้าเป็นถ้าเป็นเพราะเงินบางคารนึกผิวนี้ไม่ต้องคุยกันนะเนี่ยหูปิ้งเห็นไหม หูมาต่อที่หลัง หมดเวลาครับ
หาซื้อไม่มีนะครับพวกนี้ในสนามไม่มี
อ่า ไม่มีแล้วมีก็ไม่สวย
ใช่
ให้ไป search Google ดูได้เลยไม่เจอสวยฮะ ถ้าหลังยันนี้นะ
เน็ตดีเลยดีเลยนะดีเลยมาก
ไม่ต้องหาครับสภาพนี้อ้าวผ่านไป พอทองวัดละมุด สวยไหม สวยแบบนี้นี่ไม่ค่อยเจอนะ
เล็กรถโตคืออะไร
เล็กดีรถโตเขาต้องบอกแบบนี้ อันนี้ไม่ได้ขายนะ เพราะนานๆเจอสวยองค์ ครับหนึ่งในของดีลุมนะแม่กองสมัยก่อนไปขายไปเพื่อเงินบางคารกัน หมื่นห้ากล่องนี้มีอะไร
ราคาเยอะ
ไม่เหมาเลยจะมึนนะดิ ไม่ใช่กลัวอะไรไปสอดไว้ไง กลัวตัวเองเนี่ยอะไรไปสอดไว้เพราะอันเนี้ย
ขายทรงเดชเดี๋ยว
อันนี้อันนี้อันนี้ เด็กเป็นคนเขียนไงแง้มหน่อยได้ไหม
คือ พาเยอะนะ
น่าจะมีแค่สองสามองค์
อาจจะมีองค์เดียวด้วย
องค์เดียวอะ
ใครจะกล้าวะนี่ ไม่รู้พระอะไรด้วย
เหมาหมื่นเจ็ด
ฮะ
สองหมื่นห้าจะเหมาหมื่นเจ็ด
อะไรนะ ไม่ขายดีกว่า โชคดีไม่ขาย
<laughs> อืม
โคตรโชคดีเลย
คืออะไร นั่นแน่
เป็นวันแรกที่ผมตัดสินใจถูก
อะไร
โอ้ เหมือนมีลางสังหรณ์
อืม
รู้สึกว่าตัดสินใจถูกกว่านี้แหละชีวิตเนี่ย นะครับ รู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจถูกกว่านี้แหละ
อืม
อันนี้ที่ไหนเพื่อน รู้สึกว่าตัวเองเป็นมนุษย์ที่ตัดสินใจถูกก็วันนี้แหละครับ อันนี้พิมพ์นี้เป็นพระปิดตา เนื้อแบบนี้เหมือนวัดอนง เนื้อนี้เป็นวัดอนงปิดตาพิมพ์เนี้ย
อืม
เมกสิทธิ์
อืม
วัดอนง
เป็นพระไม่แต่ง
อ่าแล้ววัดอนงเนี่ย เขาสนิทกับใครอ่ะปู่สุข
อืม
พระครูนวมกับปู่สุขคนชัยนาทเหมือนกัน
อืม
แล้วถ้ามีพระของวัดอนงพิมพ์วัดอนงนะที่เป็นเนื้อผงคุกลักไม่ต้องสงสัย
อืม
ปู่สุขล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
พิมพ์นี้เป็นปิดตาพ่อทับ
อืมใช่
ปิดตาพ่อทับวัดอนง
พิมพ์เล็ก
พิมพ์เนี้ยเมกสิทธิ์เนี่ยพิมพ์นี้เลย
เป็นพิมพ์เล็กไม่กสิทธิ์
แล้วเมื่อไหร่ที่มีพระปิดตา พิมพ์อยู่ในวัดอนงแล้วเป็นเนื้อผงคุกลักให้รู้ออโต้ว่านั่นคือหลวงปู่สุขครับ คือปกติเหรียญหมื่นห้าผมแบกหมื่นเจ็ดแล้ว อันนี้ขออนุญาตเก็บนะเพื่อนๆนะนี่เอาไว้เนี่ยดึงดูดกันมาเลยเอาไว้คู่กับเมกสิทธิ์เลย โอ้ครั้ง ครั้งแรกที่ตัดสินใจถูกชีวิต องค์หนึ่งเป็นอยู่ในอยู่เป็นหน้าโปรไฟล์ของพี่สสนัท
อืม
อืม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 
อ่า
จำได้มีองค์
และผมก็ต้องบอกว่าพี่สสนัทอ่ะ ได้ inbox ไปหาเจ้าของพระเพื่อขอเช่าด้วย
อืม
เออ แต่ว่าเจ้าของพระเนี่ยติดสัญญาใจไว้กับผม
อ๋อก็เลยขอขอขอไม่ได้
ครับ พี่สสนัทพี่กับผมอะเราจะเป็น คู่กัน ไม่ขายเนี่ยพี่สสนัทกับผมเราจะเป็นคู่กันแต่เราส่องให้ดูเนื้อได้ นะ แต่ด้วยความรู้ไหมแอดมิน อันเนี้ยผม โอ้โหเดี๋ยวขอพี่สสนัทอยู่ในไลฟ์ผมไหม ขอ inbox ส่งให้ผมหน่อยเข้าเข้าเพจ
ขอรูปหน่อยขอรูปหน่อย
คือเนื้ออันเนี้ยไม่เท่าเนื้อพี่สสนัท
อืม
แล้วผมอยากรู้ว่าพิมพ์เดียวกันไหม หรือว่าอันเนี้ยเป็นเป็นพิมพ์ที่ ต่อมาของวัดระฆังเนี่ยถอดต่อจาก องค์ของพี่สสนัท
อืม
แกแกใช้หน้าเฟซชื่อพี่วัชพล
ใช่พี่วัสพล เนี่ย อ่ะวันนี้ผมก็ได้มา เขาบอกว่าเนี่ยถ้าผมรับปากพี่โอ๊ตไว้ยังไงผมต้องให้พี่โอ๊ตก็ขอบคุณมากๆนะโครงการพระก็เป็นแบบนี้ครับ
ใช่ครับ เขาถือสัจจะกัน
อ่าส่วนอันนี้ ที่ไหน พ่อกวย แม่ นะฮะ จานหลังจานยันเทาะ ผมเพิ่มมีพิมพ์นี้ไหม
ไม่มี
อันเนี้ยเป็นพระ เนื้อ คุกลัก อายุอานามของพระเนี่ยประมาณ สองสี่ปลายๆ
อ่านดิ
วัดปราสาทนะ นะครับ
ต้องไปเปิดดูนะพิมพ์เนี้ยไม่ไม่แน่นะ ต้องไปรวมต้องไปเปิดดูหนังสือรวมชุดปูเพิ่มอีกทีเพราะว่า
เนี่ยมันเนื้อเหมือนเนื้อมันเนื้อวัดกลางเลยจริงๆ นะครับ คือไม่ไม่ใช่วัดกลางก็ไม่รู้จะพาท่านไปวัดไหนแล้วอะ หลังจานเทาะ นะครับแล้วอันนี้คือเป็นคุกลักกึ่งเนื้อยาเนี่ยผมไม่ไม่พาไปวัดกลางไม่รู้จะพาไปวัดไหนแล้วครับ นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหนังสือหลวงปู่เพิ่ม
เปิดหนังสือเพิ่มก่อน เอาระหว่างไม่เปิดเนี่ย เนี่ยเอาห้าพันเนี่ยระหว่างไม่เปิดเนี่ยเอาห้าพันครับ เห็นไหมอันนี้คือไม่เก๊อยู่แล้วเพราะอะไรเก๊คืนเพิ่มให้หมื่นหนึ่งคือเนื้อบิดแบบเนี้ย
ของ
บิดแบบเนี้ยก็เป็นเขาเขาเรียกว่าบิดตามธรรมชาติ
หลวงพ่อกลวยใช่ไหม
นะอันนี้เป็นวัดกลางเทาะตัวนี้มันเทาะปู่เพิ่ม
อ๋อ
ใช่เนี่ยมันเป็นผงยาปู่เพิ่ม เนี่ยเอาห้าพันนะครับ เช่าห้าพันใช้ไม่ดีไม่สบายใจมาคืนนี้ห้าพันด้วยอันนี้น่าใช้ พี่ทวีโหพี่ทวีวันนี้เก็บแต่พระแบบนี้นี่นะ
อืม เรารู้เลย
ที่สุดอ่ะเห็นไหมพระบิดตัวตามธรรมชาติอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเป็นพระแท้อยู่แล้ว เห็นไหม นะครับไม่เป็นไรครับอ่าผมไม่บล็อกนะเพราะว่ามันเป็นการทำมาหากินของเขาถือว่าช่วยกันแต่เขาก็รู้นะว่าเขาก็ไม่ได้โพสต์บ่อยไม่เป็นไรครับนะโฆษณาได้คนละหนึ่งครั้ง หรือชั่วโมงหนึ่งครั้งหนึ่งได้นะอันนี้ผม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 เห็นเขาพิมพ์มาสองครั้งละสองวันละแต่เขาพิมพ์วันละหนึ่ง กระทู้ผมถือว่าโอเค
ไม่
ไม่เป็นไรครับช่วยกันประชาสัมพันธ์นะทำมาหากินไม่ไม่เป็นไร อ่า
ไม่รบกวนหรอก
ไม่ไม่ไม่รบกวนครับเพื่อนๆนะ
เฮียทวี
ไฮไลท์ก็อันนี้ อ่าทำไมนิ่งไฮไลท์อันนี้เป็นเปียกทองนะครับ ทีเด็ดอันเนี้ยคือเปียกทอง นะถ้าเพื่อนๆผมอ่าครับ นี่เปียกทองคือถ้าเกิดว่ากระไหลหลุดก็จะเอาเนื้อพระหลุดออกไปด้วย อันนี้ทองคำแท้นะครับไปยิงเปอร์เซ็นต์ได้เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่ากระไหลหลุดนะเขาก็จะเอาเนื้อพระหลุดออกไปด้วยนี่คือการเปียกทอง นะไม่ใช่กระไหลนะถ้ากระไหลเนี่ยก็จะหลุดเฉพาะกระไหลแต่ถ้าเปียกทองเนี่ย ทองหลุดเนื้อพระหลุดด้วยคือเอาทองคำละลายไปกับผิวเหรียญ
พี่สสส่ง
ว่าแล้วพี่สสต้องเจ๋งกว่าของผม ดูของพี่สสนะ อ่ะตรงนี้ไม่ติดเห็นไหม ผมว่าเนื้อของพี่สสอ่ะมันปึกปักกว่าเนื้อองค์นี้ นะดูพี่สสนัดนะตรงตรงโค้งเนี่ยโค้งขึ้นไม่ติดเอวอันนี้ติดเอว อ่า ผมจึงบอกว่าองค์เนี้ยเนื้อเนี่ยไม่ปึกปักเท่านี้ เห็นไหมดูดูนะเนี่ยอันนี้แกะเหลือช่องว่างอันนี้ติด ผมมองว่าเนื้ออันเนี้ย มันหลังองค์พี่สสนัดผมจำได้ผมเป็นคนจำพระเก่งผมจึงต้องขอดู รูปของพี่สสนัดไง เนี่ยเป็นสูตรเป็นสูตรเนื้อสูตรสมเด็จ เห็นไหมครับแต่ส่องไปแล้วเนี่ยเนื้อมันไม่ถึงสมเด็จ เนี่ยมีรอยปื้นติดตรงนี้นิดหน่อย เห็นไหมฉะนั้นอันเนี้ยถึงยุคสมเด็จโต
อืม
อันเนี้ย ไม่ถึง แต่ไม่ถึงสมเด็จโตเนี่ยก็ต้องแบบ โอ้โหดีไม่ดีจะเป็นปู่คำอมรินทร์ด้วย
บุคคำอมรินทร์
ใช่คือเกินหลวงปู่นาคไปเยอะอะป่ะทำไมผมจึงมีความสงสัย อ่า ต้องขอรูปพี่สสนัทถ้าพี่สสนัทส่งรูปมาได้ พี่ก็ต้องอยู่ในไลฟ์ล่ะ
ได้พ่อจ๋า
อ่าเห็นไหมฮะพี่จะได้รู้ว่าอันเนี้ยถ้าถามว่าเนี่ยยุคไหนเนี่ยยุคปู่คำอมรินทร์ ยุคที่แบบว่า จะเป็นสมเด็จโตตอนปลายหรือหลังสมเด็จโตมรณภาพไม่เกินยี่สิบปีอ่ะ ครับ ก็ถ้าพี่เล่นพระแล้วพี่มีความสุขผมก็มีความสุขครับ
ใช่
อ่ะ ส่วนอันนี้ใครที่อยาก เข้าถึงพระสมเด็จได้เนี่ยเอาสมเด็จอินโดจีนไป นี่เอาสมเด็จอินโดจีนไป เนื้อนี้ก็คือเนื้อ สมเด็จโตที่ท่าน ทำไว้ในโอ่งเอามากดแจกทหารไปรบสงครามตอนนั้นปลุกเสกวัดสุทัศน์ครับปลุกเสกพร้อมชินราชอินโดจีน องค์นี้เอาห้าพัน ห้าพันบาท
สมเด็จ
ถุงนี้หมื่นหนึ่ง เอาหมื่นสองนะกำไรสองพันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาหมื่นสองนะกำไรสองพันนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ผมไม่ได้หลอกทุนเลยเพราะ น้องเป็นคนเขียนให้
เขียนไว้ทุน
หืม
คือวันนี้ซื้อซื้อแล้วเขียนซื้อแล้วเขียนทุนไว้ซื้อแล้วเขียนไว้มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อืม อืมหมื่นสองใครเอาพิมพ์ปิดไป บางคนไม่รู้ว่า ว่ามีอะไรบ้าง ที่แน่ๆ รูปเหมือนสมเด็จโต นี่เก้าห้า รูปเหมือนสมเด็จโตสองสี่เก้าห้า
เออนี่มันเทมันแท้
นี่ก็เป็นหมื่นแล้ว สมเด็จหลวงพ่อคืนวัดสังโฆ นะครับ อ่าอันนี้
เธอให้ไปเถอะ
ได้ไม่เป็นไรอันเนี้ยลูกกระดอนสะท้อน เนี่ยลูกกระดอนสะท้อนใครทำอะไรเราไม่ได้ถ้าใครใส่ของมา อันนี้เป็นตะกรุดเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเนื้ออะไร
เป็นชุด
ตะกรุดอันเนี้ยไม่ทองคำก็นาคอ่ะ เพราะคืนเนี่ยผมจะบอกให้นะครับท่านเสกสมเด็จต้องเอาผ้าขาวไปลองสมเด็จท่านน่ะจะลอยจาก กุฏิหนึ่งไปสู่กุฏิหนึ่ง ลูกศิษย์เนี่ยจะเอาผ้าขาวไปลอง เพราะจะมีสมเด็จบางองค์อะตกระหว่างทาง องค์คือเสกสมเด็จบินได้อะ นั่นแหละครับตุ๊กแกเพราะคืนจึงตัวหลายหมื่นเนี่ยครับ อันนี้ปู่ทองวราชโยธา คุ้มไหมปู่ทองเดี๋ยวก็นะจะเป็นหมื่นแล้วนี่ นี่ อ่ะ โอเคนะครับ ใครได้ ก็
ให้พี่ชายสมนะ
อ่ะ พี่ชัยสมให้ไปไม่เป็นไรนะครับ เอานี่เป็นรายการพระเครื่องเขียนทุนที่ถุงกันเลย ถุงนี้หมื่นสี่ อะไรบ้างเนี่ยหมื่นสี่แอร์บางโพสโอ๊ตบางแพ นางกวักมหาลาภ ขออย่างเดียวอ่ะรู้ป่ะขออะไร ขออย่าให้ใครเอาอะไรไปยัดใส่ไว้สลับถุง ขออย่างเดียวว่าอย่าให้ใครเอาอะไรไปยัดไว้สลับถุง แค่นั้นเอง กลัวอย่างเดียวกลัวไปยัดไว้สลับถุงอันนี้มาจากไหนเนี่ย เอาหมื่นสี่เอาหมื่นหกแล้วกันเอาเอาหมื่นหกนะครับ อ่ะไป จะเริ่มแล้วแบบแบบแบบจะเปิดแล้วเอา ก็ก็เราไปลุ้นกันเอา ถูกต้องครับนี่นะอันนี้พ่อลีปีศูนย์สอง นะครับ นางกวักพ่อเดิมยุคต้น
ใครส่งนะ อืม
นี่พี่ทวีพี่เดี๋ยวต้องถามพี่ทวีก่อนว่า
ผ่านไหม
ว่าพี่ทวีให้ความชัดเจนได้ครับว่าเอาหรือไม่เอาไม่ซีเรียสครับ อ่าผมให้สิทธิคนที่พิมพ์ปิดมาก่อน นางกวักพ่อเดิมอันนี้คือเลี่ยมเดิมจากวัดนะครับ นางกวักหลวงพ่อเดิมปีเก้าสาม อ่าเลี่ยมเดิมจากวัดเนี่ยจะมีเลี่ยมทองแดง เลี่ยมนาคเลี่ยมเงินเลี่ยมทอง ปีเก้าสามเลี่ยมทองจากวัดได้อะคิดเอาแล้วกัน นะครับ อันนี้ นะ พ่อลีปีศูนย์สอง เห็นไหมข้างหลังเขาเขียนเลยอาจารย์ลี นี่อันนี้พ่อลีปีศูนย์สองนะตัด พระชุดนี้อืม ผมไม่รื้อต่อแล้วล่ะนะครับ นะอันนี้ผมไม่รื้อต่อแล้วนะครับ เพราะยิ่งรื้อยิ่งลึก
มันน่าจะเป็นชื่อการตก
นะครับอ่า นะยิ่งรื้อยิ่งลึกอ้าวนี่ห้าพันบาท คนที่จะเป็นเซียนพระลงทุนห้าพัน จะได้เท่าไหร่
อย่าอิจฉากันนะครับพี่น้อง
อย่าอิจฉากันนะครับ
ถึงแม้ว่าเพื่อนผมจะขายพระคืนหนึ่งเยอะๆแต่เพื่อนผมก็ซื้อพระวันหนึ่งหลายแสนเหมือนกันนะครับ
อ้าวนี่
เฮ้ยเหรียญด้านหลังคล้ายๆพระเต๋เลย เนี่ย
ปีสองหนึ่ง
เหรียญ เหรียญพระเต๋ปีหนึ่งแปดจะทำอย่างเงี้ย
กิ่งพระประโทนโคตรหายาก
เออใช่
อ้าวนี่ กลิ้งพระประโทน
มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเลย
แล้วไม่ค่อยเจอตัวจริง
ใช่
นะครับอันนี้ขอเก็บไว้องค์แล้วกัน
เป็นรูปหล่อปั๊ม
ไม่ผมไม่เหลือแล้วไงวันก่อนแบ่งไปองค์หนึ่งแล้ว นะครับ
เนี่ยเป็นประเภทแนวโรงงานเดียวกับหลวงพ่อพระไสยอะเป็นพระรูปหล่อปั๊ม
ใช่ นี่
เออผิวสวยฮะองค์นี้ส้มๆดี เอกลักษณ์ของเขาเลยนะพระวัดนี้จะต้องส้มๆแดง
โอ้ผมบอกนะเนี่ยถ้าใครดูพระหล่อไม่เป็นให้เอานี้ไปดู
ๆนี
หยิบ่ปุ๊บเนี่ย
เบสิกเลย
เบสิกเลยครับเบสิกพระหล่อเขาเรียกว่ามัดไฟ อ่าที่มีไฟส้มๆแดงๆแบบเนี้ย นะครับเอกลักษณ์ของพระหล่อปีแปดกว่า
ใช่ เอาไว้ดูพระชัยปูบุญก็ได้พระชัยที่นู่นที่นี่ก็ได้
อ่าพระชัยปู่บุญนะครับอ่าพ่อน้อยวัดศรีสะทองก็เหมือนกัน
ใช่สีนี้เลย
สีนี้เลย
พ่อน้อยสีสะทองเหรียญรองพระปฐมเจดีย์กับสีอย่างนี้แหละ
อ่าใช่เดี๋ยวลองมากับสีนี้
ใช่
นะครับ อ่ะอันนี้ผมขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันพระชุดนี้ แหมน้องผมนี่ก็เขียนมาดีนะ นี่อะไรนะ สองพันบวกสามร้อย คือมันถือว่ามันละเอียดนะ มันใส่ไปแล้วมันยังบวกสามร้อยอีกก็เท่ากับสองพันสามอ่ะใครเอาเอาสองพันห้าเอา
สามร้อยตรงไหน
ก็พอจืดเนื้อเงินไงสองพัน
อ๋อ
พอผางสองเหรียญนะสามร้อยมั้งเอาเอาสองพันห้าแล้วกันเอา
<laughs>
เฮ้ยชีวิตแอร์บางโพส หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ถุงนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ขอถุงนี้ขอ สองหมื่นสองแล้วกันนะ
อืม
บอกเลยนี่ ถ้าถ้าเป็นเพื่อนผมจะโก้งนะ
อ่า
กูสาบายรถชนตายเลยพูดเหมือนกันแล้วว่านี่คือทุนเลย คนคนคนเขียนนี่ น่าจะเป็นไอ้เจ้าเน็ต
อ่า
นะฮะเนี่ยคือบอกเลยว่า คือเวลาผมจ่ายตังค์ซื้อพระปุ๊บเอาว่าต้องมีสลิปโอนเอา
อ่า อ่า
เออเอาว่า <laughs> มีสลิปโอนด้วยเนี่ยเอาสองหมื่นสองใครเอาพิมพ์ปิดไป ใส่ไข่ปูก่อน อ่ะไปดูกัน ฐานเนี้ยแพงอันนี้
อือหือโคตรโบราณเลยอันนี้ เลี่ยมเงินก็โบราณนะเนื้อผ้าละเอียดยิบเลยดูดิ
เนี่ย อันเนี้ยนะครับ
เลี่ยมเงินนะครับที่
เพื่อนไม่คิดว่าที่ไหน
ที่เห็นดำๆขอบๆนั่นคือเงินโบราณเลยนะ
พิมพ์ถูกที่ แจกพระฟรี
<laughs>
เออ พิมพ์เนี้ยเหมือนพระใครดีกว่า พระองค์ได้อยู่ เนื้อนี้ไม่ใช่ปู่บุญครับ พิมพ์เนี้ย คล้ายกับ สืบค้นจากพิมพ์หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ อันนี้คือหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า นะ นี่คือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เดิมพระองค์นี้ เขาได้รับมาจาก นะ หลวงพ่อพรวัดหนองแขม นะครับ และหลวงคนที่รับมาเนี่ยหลวงพ่อพรวัดหนองแขมเนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยคือพระของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับที่เขาสืบกันมานะจากรุ่นสู่รุ่น ผมอัดคลิปวิดีโอตอนที่ผมเช่าพระองค์นี้ไว้ด้วย นะครับ นี่ นะอันนี้ผมทำคอนเทนต์ อัดคลิปวิดีโอไว้ด้วย ฉะนั้นชุดที่ผมซื้อมาเนี่ย อ่ะหนึ่งองค์ สอง อันนี้ไม่ต้องหนีไปไหน นะครับเพราะอิ่มหัวเขา ชัดเจน แท้แน่นอนครับถ้าเนื้อแบบนี้เก๊ผมคืนเพิ่มให้สองหมื่น อ่ะนะฮะ อันนี้เป็นพระสมเด็จ ซื้อบอกตรงๆเขียนจำนวนการสร้าง run number โดยใช้ นะฮะ จานไว้อะคุณคิดว่าพิเศษไหมล่ะ ถ้านั่งเหมือนปู่สุขครับก็สืบถ้าสืบค้นจากพระพ่อขัน นกกระจาบนี่ก็พระปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เขาเป็นสมบัติตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น นะอันนี้ ที่ไหนไม่รู้แต่รู้ว่าเขาเขียน run number แสดงว่าต้องสร้างสร้างไม่เยอะ ต้องสร้างไม่เยอะจึงเขียน run number ครับ ส่วนนี้วัดกลางบางแก้วไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องไปยัดให้เป็นที่ไหน นะครับ อันนี้วัดกลางบางแก้วชัดเจนไม่ต้องไปยัดให้เป็นที่ไหนครับ นะปู่เพิ่มกันเนื้อเนี่ย มีพิมพ์ปู่เพิ่มปู่บุญก็มี นะครับอ่าปู่บุญก็มีพิมพ์นี้ที่ฐานเป็นขีดขีดจะเป็นพิมพ์เล็กๆเท่าเล็บมืออันนี้เอกลักษณ์วัดกลางอยู่แล้วเอาเป็นแค่ปู่เพิ่มไปก็พอ
อืม
อ่าเอาเป็นแค่ปู่เพิ่มไปก็พอเอาให้สบายใจกันไป ปู่เพิ่มก็มินเสกแม่พี่ป่องคนนครปฐมมา confirm ถูกต้องยืนยันชัดเจน อ่ะถุงเนี้ยใครเอา สองหมื่นสอง ยังให้โควต้าอยู่ ถ้าไม่เอาไม่เป็นไรคนที่ตอบหลวงปู่ศุขคนแรกชื่ออะไรให้ของรางวัลเข้าไปด้วย
พี่กาลเวลาพิสูจน์คน
อ่ะพี่การเวลาพิสูจน์คนถ้าอย่างนั้น
ความอดทนพิสูจน์ใจ
โอ้โหนี่สุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมว ชื่อเฟซพี่ อ่ะไป